สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บมาฝากพี่ต้อนน้องครับ ได้เป็นน้ำผึ้งครับพี่น้อง เอ้า เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจังครับ มาแซ่บๆ บ่าวต้อมครับ มาครับพี่น้อง ฝั่งไทย ฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทางไกลทางไกล มาแซ่บๆ บ่าวต้อมครับ คือเก่าครับพี่น้อง อันนี้กองใหญ่ๆ ครับ ป๊าด ได้มาสองฮังใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย น้ำผึ้งเต็มเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ย มา มาครับ มาแซ่บๆ บ่าวต้อมครับ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ฟินครับพี่น้อง ครับ ข้าวคำใหญ่ๆ ครับ จ้ำ โอ้โห น้ำผึ้ง หวานคักหวานแน่พี่น้อง แซ่บคักขนาดพี่น้องเมนูนี้ อาหารป่า ได้น้ำผึ้งมาเป็นฮังเนี่ยพี่น้อง ได้มาสองฮัง กินกับข้าวเหนียวเนี่ย โอ้ย เข้ากันคักขนาดครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมามจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมาคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ